ไม่มีใครล้มละลายจากการซื้อประกัน แต่ครอบครัวอาจล้มฉับพลันถ้าประกันไม่มี แจ็ค หม่ามหาเศรษฐีระดับโลกครับ เจ้าของแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซชื่อดังอย่างอาลีบาบาได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่าการซื้อประกันไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ แต่จะป้องกันไม่ให้ไลฟ์สไตล์ของคุณเปลี่ยนไป หลังจากเหน็ดเหนื่อยมานานหลายสิบปี ความเจ็บป่วยเพียงครั้งเดียว สามารถขจัดเงินออมทั้งหมดของครอบครัว เพราะค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาแห่งโศกนาฏกรรมครับ เมื่อต้องเผชิญกับการสูญเสียชีวิต เราจะนึกถึงจุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของพนักงานขายประกันอีกครั้งครับ หากคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งรักและห่วงใยครอบครัว และคุณเป็นหัวแรงหลักในการหารายได้เข้าบ้าน และคุณเชื่อว่าความแน่นอนที่สุดคือความไม่แน่นอน ไหนๆก็ทำงานหนักครับ เพียรสร้างทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรักแล้ว เติมความมั่นคงลงไปในความรักด้วยกรมธรรม์ประกันชีวิต ประกันรายได้ของคุณผ่านการออมกับระบบประกันชีวิต ความเสี่ยงก็เหมือนอากาศครับ มองไม่เห็นครับ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีครับ เพราะสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ การมีประกันชีวิตติดบ้านไว้ดีกว่าไม่มีแน่นอนครับ มีประกันชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ย่อมดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีครับ มาทำให้เรื่องไม่แน่นอนกลายเป็นเรื่องแน่นอนกันเถอะครับ Insurance is your peace of mind ประกันคือความสงบทางใจ ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือที่ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาจากการสูญเสียค่าความสามารถของมนุษย์โดยตรงครับ ดังคำพูดของรัฐบุรุษคนสำคัญผู้สร้างชาติอเมริกาครับ เบนจามิน แฟรงกินได้กล่าวไว้ว่า ประกันชีวิตเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุด และปลอดภัยที่สุดในการสร้างเงินสำรองในครอบครัว เพราะมีกรมธรรม์ไว้ครอบครองเหมือนมีเงินสำรองในครอบครัวครับ ถ้าคุณกังวลใจว่าจะปกป้องปัญหาด้านการเงินเพื่อคนที่คุณรักได้อย่างไรครับ ผมได้นำเสนอไอเดียและวิธีการแก้ปัญหาให้กับหัวหน้าครอบครัวมากมายหลาย ๆ ท่านแล้วครับ และแต่ละท่านก็พึงพอใจกับการแก้ปัญหาที่ตรงจุดครับ โทรมาครับ ทักไลน์มาก็ได้ ผมยินดีรับทุกสายครับ ตอบไลน์ทุกแชท ให้ณ เหน่งดูแลแคร์คุณเหมือนคนในครอบครัว สวัสดีครับ